สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลอปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวและพูดก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะแก้ตัวในเกมคิงส์คัพรอบชิงที่ 3 พบกับตรินิแดดแอนด์โตเบโกเตะในเวลา 5:30 เตะที่สนามสมโภช700 ปี เชียงใหม่อีกครั้ง ซึ่งก็หวังว่าแฟนบอลจะยังกลับเข้าไปชมเกม และให้กำลังใจกันเต็มสนามเหมือนเดิมนะครับ ทีมชาติไทยในเกมนี้ไม่มีทางเลือก ที่จำเป็นต้องเน้นสุดชีวิตในนัดนี้ เพื่อเรียกศรัทธาของแฟนบอลชาวไทยกลับมาอีกครั้ง ประกอบกับการเปิดโอกาสให้บรรดาแข้งทีมชาติหน้าใหม่ ที่เรียกมาติดได้ลงโชว์ฟอร์มในนัดนี้ด้วย เพื่อจะได้มองถึงการสร้างทีมระยะยาว และเตรียมสู้ในรายการชิงแชมป์อาเซียนที่จะมาถึงในปลายปีนี้ ถือว่างานยากสำหรับมาโน่ โพลกิ้งเลยทีเดียว เพราะถ้าแพ้หรือเล่นไม่มีทรงอีก ก็จะทำให้ศรัทธาแฟนบอลเสื่อมเข้าไปใหญ่ และโลกโซเชียลก็คงจะระเบิดอีกครั้ง แหมอย่าแพ้เขานะทีมชาติไทย สำหรับผู้เล่น 11 ตัวจริง ที่คาดว่าทีมชาติไทยจะส่งลงสนามในนัดนี้ ระบบ 4-2-3-1 เช่นเคยประกอบด้วย ผู้รักษาประตู กิตติพงษ์ ภูแนวเชือก แบ็คขวา สุพนันท์ บุรีรัตน์ คู่เซนเตอร์ พรรษาเหมวิบูลย์กับเฉลิมศักดิ์อัคคี แบ็คซ้ายธีรทรบุญมาทัน กลางคู่ พิธิวัตรสุขจิตธรรมกุล กับกฤษดากาแมน ปีกขวา ชานรงค์พรหมศรีแก้ว ปีกซ้าย สุพนัทเหมือนตา กลางรุกจักรพันธ์แก้วพรหมและหน้าเป้าสุภชัยใจเด็ด มุมมองเกมคู่นี้มองว่าเป็นเกมที่น่ากดดันเกมหนึ่งของทีมชาติไทย เนื่องจากไม่อยากจะพลาดท่าแพ้เป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน ประกอบกับเป็นรายการที่ตนเองเป็นเจ้าบ้าน เจ้าของสนามคงไม่อยากจะพ่ายแพ้ และจบเป็นอันดับที่ 4 ของรายการนี้อย่างแน่นอน จึงมองว่าทีมชาติไทยจะมาเล่นแบบรัดกุมครองบอลบุกตามสไตล์บิวอัพ เกมจากแดนหลังของมาโน่ โพลกิ้ง และหลีกเลี่ยงการปะทะที่หนักหน่วง เพราะพี่ตานิแดดแต่ตัวรูปร่างใหญ่เหลือเกิน ประกอบกับทางตรินิแดดแอนด์โตเบโกก็ไม่คุ้นชินกับสนามและขาดความต่อเนื่องภายในเกม ซึ่งเห็นได้ชัดจากนัดที่แล้วที่ตนเองนำทาจิกิสถานไปก่อนแท้ๆแต่โดนยิงแซงในช่วงหลังเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป2-1 นัดนี้เลยน่าจะโดนไทยเอาชนะไปได้แบบสนุกสุดมัน2-1 เช่นกัน ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ